คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ก็สรุปผลของเมื่อวานครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผม สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมแอนให้เด่นสองรองสามครับสามตัวสี่สองสองกับเจ็ดสามหนึ่งสองตัวสองสองสองสี่สามหนึ่งสามเจ็ด ตัวกันเป็นสี่สี่กับเจ็ดหนึ่งครับ ผลปรากฏว่าพิเศษออกสี่เจ็ดสี่กับศูนย์สองครับได้แค่วิ่งรูดสองนะครับผม ปกติครับผมเก้าเก้าศูนย์กับแปดห้านี้หลุดครับ VIP ครับผมเจ็ดแปดหกกับเจ็ดห้านี้ก็หลุดนะครับผม ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้านะครับ เจาะไม่ค่อยเข้าเลยก็ดูผ่านๆไปก่อนนะครับผม ดูผ่านๆไปก่อนนะครับ ขอเป็นตัวเลือกขอเป็นช้อยแล้วกันครับผม ก็ สู้ต่อไปครับสำหรับวันนี้ครับผมนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่ สิบเก้า ครับ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นศูนย์นะครับเด่นสามรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวหนึ่งสามเก้าครับผม ส่วนรองสามตัวนี้ได้ศูนย์ศูนย์หกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผมแล้วก็จะเอามาจาก เอาสามตัวนะครับหนึ่งสามเก้ากับศูนย์ศูนย์หกครับไปตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับ สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามตัวหนึ่งสามเก้าตัดสองตัวได้สามหนึ่งครับผม กับสามเก้านะครับ รองศูนย์ครับผมรองสามตัวศูนย์ศูนย์หก ตัดสองตัวได้ศูนย์ศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์แล้วก็จะเป็นศูนย์สองด้วยเพราะศูนย์สองตัว สุดท้ายเลยศูนย์หกครับผม ตัวกันนะครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ก็จะมาจากชุดเด่นครับตัวเดียวเลยหนึ่งเก้าครับผม ก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ได้เด่นสามรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวหนึ่งสามเก้ารองสามตัวศูนย์ศูนย์หกครับ เด่นสามรองศูนย์นะครับเด่นสามตัวหนึ่งสามเก้ารองสามตัวศูนย์ศูนย์หกครับผม เด่นสองตัวครับสามหนึ่งสามเก้ารองสองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หก ตัวกันเป็นหนึ่งเก้านะครับ อีกครั้งนะครับเด่นสองตัวครับสามหนึ่งสามเก้ารองสองตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หก ตัวกันเป็นหนึ่งเก้าครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสามรองศูนย์นะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับเด่นสามรองศูนย์ครับก็นำไปใช้ได้เลย ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับถูกอกถูกใจรบกวนครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ